หนึ่งที่แบบทุกคนโทรมาแล้วโอบแบบว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้รับโทรศัพท์เลยหรือไม่แทบจะไม่ได้ตอบไลน์เลยผมนั่งต่อเลโก้อยู่ไปเรื่อยๆ
เออ ที่จริงเราเริ่มต่อเลยตั้งแต่อายุกี่ขวบ
โอ้ยจริงๆก็ต่อมาตั้งแต่ เด็กๆนะครับใช่คือเหมือนกับว่าแต่ละคนเวลาแบบที่บ้านซื้อแบบ
ด้วยยัง
ทุกวันนี้ยังต่ออยู่ครับอาทิตย์ที่แล้ว2 อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งต่อ Guardian of the Galaxy เสร็จ
แต่ตัวที่ต่อยากที่สุดในชีวิตที่ต่อได้สำเร็จคือตัวไหน
จริงๆโอรู้สึกว่ามันมีตัวหนึ่งที่ต่อยากมากมีคนเคยขู่ไว้ว่าต่อกัน7 วันวันละประมาณ4 ชั่วโมง แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มต่อชื่อตัวว่า Black Panther
นี่คือตัวของเราที่อยากจะต่อ
ใช่ ยังไม่ได้ต่อยังไม่ได้ต่อเลยยังเป็นวางกล่องวางตั้งอยู่ที่บ้าน
แต่ก็เป็นตัวของเราที่จะต้องทำให้ได้
ใช่แต่ว่ามันมีอันนึงที่ challenge กว่าคือแม่โอบเขาคือโอบเคยมีสนามบอลโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่ เป็นเลโก้โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วแม่เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาเห็นว่ากล่องมันผุ ทีนี้ด้วยความที่เขาคิดอะไรของเขาอยู่ก็ไม่รู้เขาอ่ะเอากล่องทั้งหมดอ่ะ ทิ้งไปเอาคู่มือทิ้งไปแล้วก็เอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดอ่ะฉีกเสร็จปุ๊บแล้วเทรวมกันอยู่ในกล่องเดียว
โอ้
ก็เป็นการทำ challenge
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
เป็นการทำ challenge ทุกวันนี้ยังอยู่ในกล่องนั้นอยู่เลย
เออ
ใช่แล้วก็
ไม่ได้ไม่ขึ้นโครงไม่ขึ้นอะไรเลย
ยังไม่ได้ขึ้นโครงอะไรเลยโอก็เลยรู้สึกว่าโอก็บอกแม่ว่าแม่เสื้อผ้าหรืออะไรทุกอย่าง ทำได้หมดเลยนะ
เออแต่อันเนี้ยขอยอม
อันเนี้ยแม่เลโก้ทำทำไม ใช่ประมาณนี้
อ่ะพี่ลองช่วยฟังหน่อยครับว่าเป็นการสูตรรวมสำหรับตัวน้องการ์ตูนต่างๆที่แบบคนที่อยากสรรหาเก็บสะสมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ครับผมทุกวันนี้นะครับเลโก้เนี่ยเป็นที่ฮิตมากๆเลยสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมบางตัวเนี่ยซื้อแล้วก็คือหมดแล้วก็คือหมดเลยบางตัวเนี่ยก็คือราคาขึ้นกันเยอะแยะมากมายวันนี้เนี่ยคือเลโก้เขา collaboration กับตัวดิสนีย์ครบรอบ100 ปีพอดีมีตัวละครน่ารักน่ารักออกมาเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์หรือว่าตัวละครต่างๆนะครับผมรู้สึกว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความน่ารักในของตัวเองหรือว่าจะเป็นเลโก้ที่มีสไตล์เท่ๆไม่ว่าจะเป็นเลโก้เทคนิคหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามแล้วก็อยากจะฝากด้วยนะมีของแบบเยอะแยะให้ทุกคนมากมายได้เลือกสรรกันจริงๆเพราะฉะนั้นมาช้อปปิ้งกัน
แล้วพี่โอบช่วงนี้
ครับผม
เหมือนยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้น
ว่าไงกันน้อง
ช่วงนี้โอเคครับผมก็
กลับมายิ้มได้อีกครั้งเลยนะ
กลับมาอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะเราสัมภาษณ์กันทุกหนึ่งอาทิตย์
ใช่ใช่ใช่กลับมาแบบตั้งใจทำงาน
ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
แต่ว่ามันก็ยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิมไหม
ยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิมก็พยายามยิ้มอยู่ทุกวันนี้ใช่
ทำไมต้องใช้คำว่าพยายามครับ
ไม่ก็คือทุกคนก็อยากเห็นเรายิ้มไงเราก็แบบว่าคือเรามันเป็นช่วงที่เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเดินผ่านจุดต่างๆมาอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
เออ แต่ว่ามันก็ได้กำลังใจที่ดีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เยอะเลยเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกวันนี้เดินห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมีคนเดินเข้ามาบอกเนี่ยจับมือแล้วบอกว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วเราตอบเขาว่าผมไม่ได้เป็นไรนะครับอย่างนี้ป่ะ
บอกว่าก็ได้คือเขาบอกเราสู้ๆเขาให้กำลังใจเราก็บอกว่าขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ไม่เห็นกำลังใจที่ทุกคน
เป็นไงบ้าง
เยอะเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบว่าหาสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าปกติเนี่ยคือเรารู้สึกว่า มันแบบ มันเป็นกำลังใจในชีวิตเราเหมือนกันคือมันเป็นเหมือนสิ่งที่เติมไฟในชีวิตเราเหมือนกันอะไรที่เราเคยรู้สึกว่าเฮ้ยเราท้อเราเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งมีคนมาให้กำลังใจเราก็แบบ อยากจะลงไปทำมันให้เต็มที่อยากจะเป็นแบบว่าคือเขาคงเห็นเราแบบ ดูแบบยิ้มน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่จริงๆคือเราก็พยายามอยู่พยายามแบบโอเคขึ้นในทุกๆวันไม่ใช่แบบว่าเราจะเศร้ากับมันไปเรื่อยๆไม่จริงหรอกครับคือผมรู้สึกว่าคนเราต้องใช้ชีวิตต่อ
จริงๆคิดไหมว่าวันหนึ่งจะมาถึงจุดที่แบบว่าเขามาให้กำลังใจเราเยอะมากมายขนาดนี้
เฮ้ยจริงๆแล้วปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็คือจะมีแฟนคลับมาคอยให้กำลังใจอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเฮ้ยอย่างใน LINE Square หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาบอกว่าพี่โอบวันนี้ทำงานสู้ๆนะขอให้เป็นวันที่สดใสของพี่โอบนะอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์หรือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับเป็นปกติอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่า มันเหมือนแบบมันเป็นการฮีลใจกันในระดับแบบมากๆเลยนะ
แต่ว่าส่วนมันแซ่บเหมือนกันนะเรา
ใคร
รูปก็ไม่แผ่วเลยนะในอินสตาแกรมอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้โชว์อะไรเลยทุกคนมานั่งโฟกัสเอง
เออยังไงครับ
คือละ
อันนี้เป็นรูปเก่ารูปใหม่รูปอัปเดตล่าสุดยังไงครับ
จริงๆแล้วก็เป็นรูปที่ค่อนข้างอัปเดตอยู่นะก่อนที่จะตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ก็อยากจะเปลี่ยนลุคบ้างหรืออะไรก็คือแต่ว่าปกติเนี่ยเราก็แบบว่ามีลงบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือบางคนเขาก็
เออ
โฟกัส อย่างอื่น
อ่า
ใช่
แต่ไม่ได้ตั้งใจโชว์ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจตอนถ่ายไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไร
เออ เออ
ใช่ใช่ใช่
พอโดนแซวเยอะเขินไหมอ่ะ
อะไรนะ
เขินไหมโดนแซวเยอะโดนโฟกัส
เวลาคุณโดนโฟกัสอ่ะเขาโฟกัสจุดอ่ะ
เราก็เลยคือบางทีตอนแรกเรางงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราหรอหมายถึงว่าทำไมคนถึงมาโฟกัสที่มือเราแบบว่า
มีจุดอ่ะ
อ๋อคิดว่าคอมเมนต์เยอะกว่าเดิมอะไรอย่างงี้
ใช่แบบว่าเฮ้ยทำไมคนมาโฟกัสที่มือเราว่า
เออ
เกิดอะไรขึ้นวะคือแล้วเราก็เลยแบบว่าถามทุกคนว่าทำไมหรอการที่เราแบบว่าแบบการที่เรามีเส้นเลือดที่มือเยอะมันเป็นยังไงหรอคือมันเกิดความรู้สึกอะไรกับพวกเขาหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอ้ยดูแล้วมันแบบ มันขาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันขาอ่อนยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าคนอาจจะกังวลว่าเราผอมเกินไปกับหนึ่งเส้นเลือดที่มือชัดเกินไปหรือเปล่า
ไม่หรอกคือบางคนเขาก็แบบเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย บางคนก็เป็นพยาบาลเนาะเขาบอกว่าโอ้โหเส้นเลือดแบบนี้นะมันหมั่นเคี้ยวมากเลยมันอยากแบบเปิด IV ที่เส้นเลือดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมประมาณนี้
เอ้า
ใช่
สังเกตตัวเองไม่ออกนอกจากเส้นเลือดที่มือแล้วมีบริเวณไหนที่แบบรู้สึกเส้นเลือดขึ้นชัดเหมือนเดิม
ที่เท้าครับ ใช่คือปกติถ้าสมมติว่าเราใส่รองเท้าแตะคือปกติอะที่เท้าไม่ใช้กว่าที่มือ
แต่ไม่มีอะไรที่มันเป็นคอมเมนต์ที่หยาบคายมา
ไม่มีเขาก็แบบมีแซวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแซวว่าโอ้ยที่มือชัดขนาดนี้ที่อื่นจะชัดขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่านั่นแหละ
แล้วเราตอบไปว่าอะไรครับที่อื่นเจอเท่าไหร่
ที่ ที่เท้า
อ่า
ใช่ที่เท้า
อันนี้เราแบบหลังๆนี่แบบคือโชว์ซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ไม่โชว์ไม่โชว์
มันเป็น ธรรมชาติของเราหรือว่าเราตั้งใจแบบว่าอยากจะแบบคืนกำไรให้กับแฟนๆ
คือเวลาคนมันมีบ้างมันก็แบบมีวับวับแบมแบมบ้างเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือว่าเป็นเพราะเราเที่ยวทะเลบ่อย
ใช่ไปเที่ยวทะเลบ่อยใช่ครับ
แต่ว่าโสดในฐานะการันตีหน่อยว่าโสดแล้วแซ่บจริงไหม
โสดแล้วแซ่บจริงไหมหรอ ไม่รู้ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินเอาแล้วกัน
เออ
ประมาณนี้
พี่ว่าแซ่บเกินร้อย
ไม่รู้เราก็ไม่ได้กล้าพูดอะไรขนาดนั้นหรอกใช่ครับ
ครับขอถามถึงซิงเกิลที่สองหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ย ครับ ก็ซิงเกิลที่2นะครับเพิ่งถ่าย MV ไปเมื่อวานก็คาดว่าน่าจะปล่อยประมาณกลางเดือนหน้าครับผมประมาณช่วงประมาณ20อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ่าย MV มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ภาพสวยเนื้อเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใครเป็นคน story MV นี้
ใครเป็นคนคิด story อะครับ
เออจะ
คือเราก็ให้ทางทีมงานครับผมคิดมาเป็นทางผู้กำกับก็คิดมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาตกลงกันว่าเอ้ยจะเอาเป็นแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรามีส่วน ใส่ไอเดียไปเยอะมากน้อยขนาดไหน story
ใส่ไอเดียไปจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเราให้เป็นความคิดเขาเป็นหลักเลยตอนแรกแล้วก็คือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะแก้จุดนี้หรือเราอยากเพิ่มจุดนี้ลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยแบบว่ามาคุยกันแล้วก็เจอกันตรงกลางมันดีตรงที่แบบเราทำงานกับเขาง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงเนื้อหาของเพลง
แล้วมี
ครับ
กลัวไหมกลัวไหม
ก็แบบ
กลัวคนจะจับมาว่า
คนจะมา relate กับชีวิตเราไหม
มัน
มันมีอยู่แล้วล่ะ
อ่า
แต่ว่าคือเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวรอฟังกันละกันคือมันก็จะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ทุกคนน่าจะได้เห็นอบในอีก
อ่า
part หนึ่งคือเพลงนี้เนี่ยน่าจะเป็น
อืม
part ในการโฟกัสด้านการร้องมากขึ้น
อ่าฮะ
คือรู้สึกว่าเพลงนี้คือเราเคยบอกว่าเราอยากจะให้คนได้เห็นศักยภาพในการร้องเพลงของเรา เราก็เลยแบบว่า อยากร้องเพลงที่มันแบบ ให้มันดีอ่ะแล้วคือโปรดิวเซอร์แต่งมาเขาก็บอกว่า เออน่าอยากร้องเพลงยากไม่ใช่เหรออ่านี่ไงยากพอไหมต้องอมอัดเสียวปวดหัวเลยโอ้โหพี่ผมก็ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้เนาะแล้วมันก็มีการเล่าเรื่องด้วยการสื่อสารด้วยมันก็เลยค่อนข้างยาก
ยากเลย เราจะมาแนว vocal เลยเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันโอรู้สึกว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่โอแบบ ชอบแล้วก็ตั้งใจทำกับเพลงนี้มากๆคือรู้สึกว่า กระสุนเรามีจำกัดเนาะหมายถึงเวลาเราลงแรงลงเงินไปอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีจำกัดเราเลยอยากจะทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจและความชอบของเราจริง
เออ ผมว่าตั้งใจมากๆกับกดดันไหมในการทำงาน
ไม่กดดันหรอกครับอย่างที่โอบอกว่ามันเกิดจากความชอบเรามากกว่าคือวันหนึ่งเราทำเพลงนี้ไปแล้วเรารู้สึกว่าอีก10 ปีข้างหน้าเรากลับมามองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังชอบผลงานชิ้นนี้ของเราอยู่เราก็รู้สึกโอเคแล้วนะไม่ว่า feedback มันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราชอบมันก็จบแล้ว
ทำไม่ได้เอาเรื่องมาว่าใส่ไปในพีอะไรอย่างงี้ทำให้
อะไรนะอะไรนะ
มันเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวไหมมันมี
ไม่เกี่ยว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 ไม่มีไม่มี
เออ
แล้วจะมีใครเกิดเอามาโยงอ่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องของการตีความของแต่ละคน
อ่า
ใช่เราไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้
ดีว่ะ
จะได้เห็นเมื่อไหร่ครับ
น่าช่วงประมาณกรกฎาคมครับผมคือเดี๋ยวโอบจะต้องคือเมื่อวานเพิ่งถ่าย MV เสร็จเนาะแล้วเราก็เลยอยากจะคือเพลงนี้เราทำมาสักพักนึงแล้วเราอยากจะปล่อยให้มันไปสู่สาธารณชนเป็นที่สักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมครับผมครับ
ก็เก้า
ได้เลย